เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาอีนางสมหมาย คิดดีๆ เด็กหญิงอะไรอีก เด็กหญิงวัวตองอ๋อมีหางไม่ใจเด็กหญิงว่ะ
<laughs>
ทั้งหัวงอกเขาแหละนั่งหัวตองกับพ่อนั่งหัวตอง ไปนั่งหัวหลายเรื่องเงี้ยวดอกได้นั่งหัวตอง นะนางหัวตอง ตอบพ่อได้ไหม รถอีนางของพ่อเบอร์อะไร เบอร์558พ่อบอกให้ถอยลงมาอย่าวืนขึ้นเทิงเทิงเร็ว
อืม
วันวืนไม่ได้มันจะตกตาย อีนางสมพรก็เลยตอบไปว่า ถอยก็ถอยว่า ข้าอยู่บอกมามึง ว่าบืนตี
ครับ ครับผม
ข้าเนาะ ถอยมาแล้วก็ดีนั่นแหละ แล้วไปบืนขึ้น ขั้นบืนขึ้นไปว่ารอดดิ ต้องถอยลงมาแล้ว มันต้องถือได้ เพราะว่าค่าน้ำหมูน้ำมันแพงพ่อให้ค่าน้ำมันไป97 บาท เขาเท่าให้ขายแต่ เขาล็อกหมด
ครับผม
น้ำมันเขาล็อกหมดแบบว่าให้ขายแบบว่าทำ ไม่เมื่อไม่ให้ขายก็ไม่ต้องขี่รถ ว่าต้องขี่รถต่อขี่จักรยานไงว่าเลยเติมน้ำมัน ก็ขี่ช้าง จักรยานกับช้างจักรยานกับช้างช้างกับจักรยานจักรยานกับช้างช้างกับจักรยาน จักรยานเป็นยังพอ จักรยานมันก็เป็นรถนั่นแหละ ช้างมันเป็นยังพอ ช้างมันไม่ขาจับขาหลัง นั่นแหละ มันเอาไปเอาได้หรือเปล่า ช้างไม่ทีขาว่าได้เติมน้ำมันพอเข้าใจว่า มีทีขา แล้วจักรยานมีสองล้อ พอเกี่ยวว่าช่างก็เกี่ยวถัดตัวว่าเกี่ยวถือว่าช่าง คันว่าเกี่ยวกับช่างก็ว่าหมูเท่านั้นตัว ไปเกี่ยวกับช่างถัดตัวช้างคือสัตว์ใหญ่ อันไรไงก็มอง ชุดเก่าๆอันไรไงก็มอง
เก้าปู
ก็นั้นแหละ ก็เอาไปใช้ทำไม หายว่าเร็วๆโต๊ะไปขันตัว พิจารณาดูพิจารณาดูเพราะว่ามันมีรางวัล ถามว่าเฮ็ดจังที่มันก็แก้ปัญหาว่าได้ว่าถูกเนาะ
ครับ
พอหาทางโปทางแก้หาหลายสิ่งหลายอย่างมันมีหลายอย่างที่คนมองว่าเห็น ผู้ใดก็ว่าอยากได้ตรงๆตัวเดียวเป๊ะเป๊ะมันคือได้ว่าเรา เขาว่าขายให้ว่าเรา
ครับผม
บอกเป๊ะเป๊ะแล้วเขาขายให้ว่าเราวันว่า ตายหมดโลกว่ะ นางว่าเขาล็อกไว้เฮ็ดจังไร มันก็ตายเหมือนถัดตัวแม่นบ่ ทางที่ดีเขาต้องหาทางแก้ ที่จักรยานมันก็ว่าตายไม่รู้ แม่นบ่
ครับ
เอาอดทนจากนางที่จักรยานลำบากแต่สุขภาพแข็งแรง จะเอาแบบไหนแม่นบ่ประหยัดเงินด้วย ทั้งประหยัดเศรษฐกิจประหยัดเงินตั้งมาหลายแม่นบ่
ครับ
ว่าได้เติมความน้ำมันช่างเขาก็ให้ขี่ฟรี ช่างก็ได้ขี่ เพราะว่าช่วงนี้ ยุคประหยัด ยุคประหยัด ช่างก็ไม่นำใจเนาะช่างก็ได้เนาะขนาดเป็นทัดมายังไม่คนขี่ไหน ถือว่าน้ำใจประเสริฐอยู่พระยาทาง เอา ตั้งแต่พ่อตีว่าเป็นหลักช่างแล้วค่ะ
อืม
ปวดหัวอีกแล้ว รู้จักตลอดรถสองนั่นแหละว่าช่าง
อืม
ช่างก็เป็นขาชี้ขาเอาไว้ลูก อีกตัวนึงว่าตัวไหนพ่อ เอาอีกตัวนึงพ่อเอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวเอาสองตัวเท่ากันยัง เนาะ
ครับผม
เอาแค่สองตัวนั่นแหละไม่ต้องถือง่าย ถ้ารู้เครื่องหนังพอ ไปยังสิตีว่าได้ช่าง รู้จักว่า อันนี้คือช่าง อันนี้คือรอรถ รอรถอันนี้สองล้อเป็นไปว่าอะไรจักรยานสี่ล้อเป็นไปว่าอะไร จักรยานต้องมีสองล้อนั่นวะ
ครับผม
จักรยานมีสองล้อ นั่นน่ะ ไปเอาเบิ้งเอาจักรยานมีสองล้อ ช่างก็ไม่ชี้ขา น้ำพญาช้างว่าจังไหน กะเบิ้งเอาตีเอาเท่านั้นล่ะไม่มากมายไม่หลายเรื่อง เอ็งนั่งสมพรคิดหนักอีกแล้วจะถือได้นอนว่าบ่แม่
ไปนอนบ่ ท่าฟังปู่อยู่เลย
ปวดหัวอีกแล้ว ปวดหัวอีกแล้วอีพอเออ จะสิเฮ็ดจังไหน จะเฮ็ดจังไหนจะสิแก้ปัญหามันแต่พ่อก็ปวดหัวขึ้นกัน
FC ก็ปวดหัวกันนะปู่
ต่างคนต่างปวดหัวนอนพักผ่อนดีกว่าไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
นอนพักผ่อนนะปู่
อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมาย
ครับ
เพราะว่าแม้แต่กองฉลากเขาก็ยังปวดหัว
<laughs>
เขาถักปนคนเลวไม่ถูกต้องแล้วนะ
ส่วนที่ได้คะแนนดิ
อะไรอะไรก็ปล่อยมาปล่อยมากูกันไม่ไหวแล้ว กูปวดหัวกับปู่ตาแล้วนะ ว่ามวนไปมา ว่ามวนไปมาหวานคือแต่งเพลงมวนไปมาเลยว่ะ ภาพคนมวนไปมาต่างคนต่างปวดหัวเจอกัน อยากแก้ปวดก็จะได้เริ่มขายว่ะ ไม่ขายดีเขาอยากแก้ปวดหัวไว้อีพอว่า ปวดหัววัดโลกว่ะ ว่าแต่ผู้ถือผู้ขายกับปวดขึ้นไป จับสนไหว จักว่าอีหยังแรงเป็นอีหยัง
มันบ่ขายก็สิบ่ได้
กูกันว่าดีๆวันว่าปล่อยโตมาอีกแล้วว่ะ
กัดบ่
กูกันว่าไหวหรอกว่าฉัน กูก็ปวดหัวคือกันว่าจะพูดถือว่า
อืม
เพราะทุกทายเขาก็ชื่อถือคือเก่า มาคักมาแรง โตกันกูปล่อยหลักถูว่า
อืม
โตไม่ว่าอีกแล้วโตนี้ว่าสำคัญหรอกผัดว่าเลย ว่าแหละคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
แล้วก็แก้เอง พอใกล้จะได้ฮอดหาชิปแล้วเด้อ ใกล้ที่ฮอดหาชิปโตเลยเลยพอ
อืม
ขณะนี้ได้49ตัวว่า
อืม
ต่อไปจะได้50ไหมพ่อ สงสัยจะได้ถึง50อยู่ว่ะ สงสัยจะได้ฮอด50อยู่แล้ว เพราะว่างวดนี้มันหลายตัวจริงๆมันหลายตัวจนปวดหัวพอ ว่าจะปวดหัวหอดคนน่ะ ปวดหัวหอดพญานาค
อืม
เก๊เขียนกับวิ่งได้คือกัน
<laughs>
<chuckles>
โอ้ยกับวิ่งเราหลักว่าฉันจักมันหนังมัน จับเลยกับว่าอยู่แรง จับอะไรกับวิ่ง ที่ทะลุมือไหนพอว่า
อืม
ชงไฉยงยังว่าที่ทะลุมือได้ ชงไฉที่ทะลุมือวันที่16เนาะ ที่ทะลุมือวัดออกมาล่ะหาว่าแล้ววัดครัวไป ทะลุมือนี่กับว่าไรมือว่างกับว่าไร มืออื้อแท้เป็นให้เป็นนางว่าโอ้ย เช้าปนคนได้อีร่างสองพ่อเช้าถามแบบนี้นะอีร่างสองพ่อเออ นั่งปวดหัวก็หันมากับบักโคตรพึ่ง
เออ
ข้างนั้นว่าโกด
เออ
ไปทิ้งใช้อีกว่า
เออ
สิพาไปเที่ยวอันภูเหรอ
ใครว่าให้ทิ้งล่ะ
โอ
ใคร้ว่าให้ทิ้งล่ะ
อืม
เพราะว่า ก้าวเก่ง น้ำมันเขาเต็มแล้ว เขาหยุดแล้วนะเขาหยุดทั้งนักแล้วนะ
อืม
แต่คุณทึ่งยังไม่หยุดกล
อืม
รักไหมนะเจ็บโกนทันทัน
อืม
โกนขึ้นท้องว่าพ่อ ร้อนทั้งใจกะร้อยขึ้นไปได้ยินคือเก่านั่นล่ะที่ทั้งทึ่ง คักแน่เนาะ คุณต้องโกนมันก็เก่าแล้ว
อืม
โกนแรงไม่ได้มันจะสะเทือนขา
อืม
แต่ว่ากินแล้วด้วยโกน ตายค่ะ ตายค่ะ
ตายคนรัว
ตายหมดว่ะ ที่นั่งรอพ่อแห้งหลายตายค่ะ พ่อคือว่าจังที่ว่าท่าน อาญานู่นเห็นว่าอาญานู่นจะไปเผาถึงว่า มันไม่รางวัลจากไม่ว่าหวานให้พ่อว่า โอ้ยานว่าไม่รางวัลหรือว่าหวาน
อืม
เพราะว่าโกรธสะดุด
โกจะดุด
โกนสะดุดโกนไปก็มากอกเลยตายค่ะ
สมัครได้
จังได้ไหมก็ ไม่จัด ตายค่ะ ถือคุณทึ่งโกนกับว่าอะไร
อืม
ถ้ารู้ปะคือคุณทึ่งโกนใช่ไหม คักแน่ เอ้า คักแน่เนาะ เสียงโกนอันตราย
อืม
ก็ถือว่าอันตรายวะ ยิ้มแล้วว่าอยากใจขาด โกนเราไม่การสะดุดนั่นแหละครับว่าโกนอันตราย แต่คุณทึ่งโกนไม่อันตรายนะเพราะเขาเคยโกนแล้ว
อื
ครับ
เขาเคยโกนแล้วเข้าใจวะ
ม ครับผม
ครับ
เขาหูจักจังหวะโกนแต่กี่โกนนะวันนี้โกนกันเห็นไหมทำได้สวยไหม เสียงโกนสวยมาก ถามพ่อแม่หน่ะแม่ อีพ่อว่าถามพ่อแม่อีน่าจะว่าขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้วว่าจะ ตีปีกพ่อแม่
น่ะ
หวานโอ้
ปูก็รู้
ว่า
<laughs> ตีปีพร้อม
เทโก้ฮุรา
เออ
อีน่าเขาว่าตีปีกไว้ค่ะ เทกูแน่นอนบาดนี้ ถามพ่อแม่เราไหม โตเคยได้ว่าจ้ะ
อืม
เอ้าคุณเพิ่งโกนเคยได้แม่เราค่ะ เขาโกนเป็น นั่นแหละเขาเรียกว่ามีประสบการณ์โกน ว่าคือโกนคือวักเสียเอก เสียเอกกับโกนว่าคือ เรื่องเราไอ้กับโกนว่าคือ อยากใจขาด โกนว่าคือหลายเนาะ
ครับ
ว่าเป็นท่าว่าเป็นท่าถูกคุณพุ่มโกนว่าอะไรหรอก คุณพุ่มโกนไม่รางวัลไง ไม่รางวัลใหญ่ พ่อไปนักคือเกี่ยวแต่กับคุณถึงไหนว่าเกี่ยวหนังกับเรากัน ค่ะ